Bring that ass back like a boom, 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 boom.
ตกเย็นแล้วมาทานสุกี้ตี๋น้อยกัน เปิดใหม่สาขายูดีทาวน์อยู่ด้านหลังนะเจ้าค่ะขับรถตรงไปเลย ช่วงเย็นก็จะหาที่จอดรถยากหน่อย ดี ไอ วาย สาขายูดีทาวน์กำลังจะมา เดี๋ยวมาช้อปปิ้ง เดินมาถึงแล้วเพื่อนสาวบอกว่าให้ไปจองคิวไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนตามมา น้องหญิงไม่รอช้าไปจองบัตรคิวก่อนเจ้าค่ะ ได้หมายเลข เอ ศูนย์เจ็ดเจ็ดจ้ารอประมาณเก้าคิว เดี๋ยวนั่งรอวนไป ที่อุดรเขามีสองที่นะเจ้าค่ะ ตีน้อยสาขาปั๊มบางจากเส้นไปสกล อีกที่ก็จะเป็นสาขานี้นะคะยูดีทาวน์ถึงคิวแล้วแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกัน เพื่อนยังไม่มาเลยเดี๋ยวไปนั่งรอเขาให้เลือกได้สองน้ำนะ มีน้ำใส น้ำต้มยำ แล้วก็หม่าล่า ถ้าเป็นหม่าล่าต้องจ่ายเพิ่ม สี่สิบ บาท น้องหญิงเอาแค่น้ำใสแล้วก็ต้มยำ เฉลี่ยตกคนละ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท น้องหญิงได้โต๊ะที่ ยี่สิบแปด นะคะ หลังจากนั้นหม้อต้มก็จะมาเสิร์ฟ เราก็ทำหน้าที่สั่งอาหารวนไปเจ้าค่ะ เขาจะมีบาร์โค้ดให้สแกนสั่งอาหารนะคะ กินพออิ่มนะ อย่าสั่งมาเยอะ เดี๋ยวกินไม่หมดนะเจ้าค่ะ ส่วนเมนูน้ำเราก็ไปเสิร์ฟตัวเองนะคะ มีน้ำให้บริการหลายอย่างเลย ตามนี้เลยจ้า ส่วนของทานเล่นกำลังจะหมดค่ะ เดี๋ยวเขามาเติมให้นะเจ้าค่ะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วเพื่อนยังไม่มาเลยขออนุญาตทานก่อนเพื่อนนะ เดี๋ยวตามมาทีหลังค่ะ เวลาเหลือเฟือเป็นชั่วโมง ไม่ต้องห่วง เพื่อนสาวมาแล้วจ้า มานั่งปุ๊บได้กินเลย